ตะควาตะควาอะไใส่เธอนะใ่ชวนแดงชวนแดงถ้าเรตัวน่องวนพุ่งจีจองบ่ีจอ,องต้องแวมาเลยจะเอลยนะจดเดี๋ยวจาเราเนยเดีวจ่าเราน่นอนเอลมยาเรา